และในการไปครั้งนี้เนี่ยมีคนถ่ายภาพไว้ด้วย
ครับผม คือเรื่องมันเป็นอย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกผมแตะ ถาดยังไม่ทันอาราธนายังไม่ทันอะไรเลยอะ
ฮะ
ข้างในมันเหมือนแบบมันเต้นอะมันแบบ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมภาพกันก่อน
ได้ครับได้ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีครับเชิญครับ
ครับผม
ชี้จาปากวาชินจาเตียหูจาเตียตีจายะในนามแห่งข้าพระราชาชาติจาวากาโยสัจจะในนามแห่งข้าพระปริยะอนุญาตให้ลงมาช่วยเหลือมนุษย์สัตว์วิญญาณได้ทรัพย์ประการให้มาช่วยเหลือมนุษย์ได้สัพพริยสัตว์วิญญาณ
คือตอนนั้นนี่รู้ตัวตลอดนะฮะ
รู้ตลอดฮะรู้ตลอดเวลา
ทั้งหลาย อำนาจบุญบารมีของท่านให้มาณเดี๋ยวนี้สัจการยะนานิทานิยัตระมะ
แต่ แรงมันเหมือน มีแรงเข้ามาในตัวแล้วคือแบบพอหมดเนี่ยจิ๊บไข้ขึ้นเลยนะ
ครับ
อืม
ตอนนั้นน่ะรู้สึกว่ามีใครอยู่ในตัวเองคะที่แสดงท่าออกมาแบบนี้ค่ะ
ไม่รู้สึกว่าเป็นใครรู้สึกเป็นพลังงานเฉยๆฮะเป็นแรงที่เข้ามาในตัวโดยที่ไม่มี
แล้วมือไม้นี่คือเราบังคับเองได้ไหมคะ
ไปปล่อยเลย ถ้าเราอย่างที่บอกถ้าบังคับต้องเกร็ง เออ
ระหว่างที่มีท่าทางออกมาแบบนี้เนี่ยมีเสียงอะไรพูดกับเราในตัวเองไหมคะ
ไม่มีเลยครับตอนนั้น
ไม่มีเลย
ไม่มีเสียงมีแต่แรงที่เป็นพลังงานบางอย่างมันเข้ามาเอง
ตอนนั้นพี่จิ๊บพูดอะไรกับตัวเองคะ
อยากฟังว่าอาจารย์คุยอะไรกับเขาอะ
นาสกรอติหินดา เอ้ยสกุรู กูมา มา ช่วยเลือกคนนะมึง เอ้า ได้ละ ได้ไม่เป็นไรหรอกลูกได้ละได้ละเปิดไปแล้วไม่ต้องเสียใจหรอก
ท่านผู้ชมครับต้องเรียนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับว่า อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณส่วนตัวนี่เป็นความเชื่อนะครับและเป็นเหตุการณ์อาจจะเป็นประสบการณ์ตรงของคุณจิ๊บนะครับก็ขอให้ดูแล้วก็พิจารณาเอง
ครับ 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 ครับ
หาคำอธิบายได้ไหมคะ
นะครับ
ก็ได้ฮะก็คือเท่าที่ได้พูดคุยกับอาจารย์ก็คือแบบว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองรักษาเราอยู่ แล้วก็ที่ผ่านมาที่ชีวิตเราแย่หรือว่าที่มันมั่วซั่วจริงๆมันก็เกิดขึ้นจากตัวเราเองนั่นแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยู่กับเราเราไปกินเหล้าเราก็พาท่านไปดื่มเหล้าด้วย
ค่ะ
ไปเจ้าชู้ไปทำอะไรไม่ดีพูดหยาบท่านก็ต้องอยู่กับเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับ เข้าใจไหมเหมือนห้อยพระแล้วเอาไปทำไม่ดีอ่ะ
ครับ เราไปทำไม่ดีแล้วก็
ใช่มันก็เลย
ทั้งที่พระห้อยอยู่อย่างเงี้ย
ถูกไหมฮะก็เลยชีวิตก็เลยน่าจะมีปัญหามาตลอด
ฮะ คุณจิ๊บฮะตอนที่ทำท่าทางอะไรพวกนี้เนี่ย
ครับผม
รู้ตัวป่ะฮะ
รู้ตัวฮะคือ ประสาทการรับรู้เขาจะได้ยินเสียงทุกอย่าง ฟังทุกอย่างแต่สิ่งที่มันหยุดไม่ได้คืออาการท่าทางของมือที่เห็นนะฮะแล้วก็บางครั้งเนี่ยอาการก็มาที่ปากแต่ คือถ้าจะนั่งเฉยๆผมต้องเกร็งกลับมา แต่ถ้าปล่อยตัวตามสบายก็จะไปอย่างที่เห็น คราวนี้
อืม
แล้วตอนนั้นได้พยายามเกรงไหมคะ
ไม่พยายามคือพยายามฟังมากกว่าอยากรู้ว่าเขา คุยอะไรกันหรือเพราะอาจารย์ก็พูดภาษาอะไรออกมาก็ไม่ทราบแบบ
ฮะ
เป็นภาษาที่ฟังไม่เข้าใจ
ตอนนั้นที่นั่งอยู่ต่อหน้าอาจารย์จุฬาเนี่ย
ครับ
เหมือนกับวันที่มีคนนั่งคุยด้วยไหมคะ
ไม่เหมือนครับเพราะวันที่คนนั่งคุยมีเสียงเปล่าๆแต่วันที่อยู่กับอาจารย์จุฬาเป็น เหมือนเป็นพลังงาน spark เข้าที่ตัวแล้ว <coughs> มันตัวเกร็งแบบ
ซึ่งเรารู้สึกตัวตลอดเวลา
อืม
ตลอดเวลาครับ
ไม่ได้รู้สึกว่ามีใครอยู่
นานไหมฮะ
10 นาทีฮะ 10 นาที
ในตัวเอง
ไม่รู้ถึงใคร แต่ในเวลาเดียวกันเราก็อยากจะแบบอยากรู้ว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืมครับ
ที่ได้คลิปนี้มานี่คือได้มายังไงคะคือเขาตั้งกล้องไว้ในห้องอาจารย์อยู่แล้ว
ก็คือตอนแรก ไม่ฮะตอนแรกที่เข้าไปอาจารย์จะปกติจะไม่ให้ถ่ายเพราะว่ากลัวบางคนเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีหรือว่าอะไร
ครับ
แต่ตอนแรกผมพูดออกมาเสียงดังมากคือวันนั้นมีคนมาต่อคิวมา 3-4 คนอะตอนแรกผมก็ย่าชอชอฟาฟาฟาสักพัก 3-4 คนมามุงในห้องหมดเลยเพราะห้องไม่เป็นประตูเขาจะเป็นเหมือนม่านญี่ปุ่นอะ
อ๋อ
ฮะฮะ
เข้ามาเป็น
คือเข้ามาได้เลยเป็นม่าน
คือใครก็เดินเข้ามาได้อะโอ้มาดูคนนี้เขามาถ่าย
ฮะ
ผมต้องไปเอาคลิปเนี่ยวันรุ่งขึ้นเพราะว่าเห็นเขาถ่ายผมก็เลยบอกให้อาจารย์ช่วยติดต่อคนนี้ให้หน่อยผม
จากวันนั้นนี่คำแนะนำอาจารย์เนี่ย
ครับผม
ในที่สุดแล้วเนี่ยบอกว่าไงฮะ
คำแนะนำก็คือให้ไปทำอย่างที่แกบอกก็คือกวาดลานวัดล้างห้องน้ำวัด เดี๋ยวนะฮะไป ทำบุญลงศพ แล้วก็ไป ให้อาหารสุนัขจรจัด อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ พยายามทานมังสวิรัติ
ค่ะ
แล้วก็ อย่าทำตัวไม่ดีแค่นั้นเองแล้วอะไรมันก็จะดีขึ้นเพราะสิ่งที่เราทำมาตลอดชีวิตอ่ะ มันไม่ดีเลย มันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอหลังจากนั้นพอก็ปฏิบัติแบบตอนแรกก่อนที่เจออาจารย์เราก็มั่วไปหมดนะครับไปนั่งสมาธิไปตอนหลังเราก็ทำเหมือนเดิมแต่บวกกับสิ่งที่อาจารย์บอกด้วย ทุกอย่างในชีวิต ในส่วนที่ดีมันก็เริ่มกลับมา
ฮะ
จนถึงวันนี้แต่ว่า สิ่งที่เปลี่ยนไปคือตัวเราอะไรเงี้ย
แล้วหลังจากวันนั้นที่ไปหาอาจารย์จุฬาได้ยินเสียงอะไรหรือมีอาการอะไรอีกไหมคะเวลาไปไหน
ก็ ไม่มีนะแต่ว่า สิ่งที่แบบ แปลก คือเรื่องงานก็
ค่ะ
ฮะ
เข้ามาเรื่องเงินทองก็เริ่มจะพอมีงานที่ไม่ได้คาดหวังว่าจะมาอยู่ๆก็โทรเข้ามาให้เราทำอะไรเงี้ย แต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่อย่างที่บอกสิ่งที่เปลี่ยนก็คือตัวเราเองคือการใช้เงินประหยัดขึ้น เริ่มใช้ชีวิตทางธรรม ครึ่งหนึ่งแล้วก็ทางโลกครึ่งหนึ่ง
อืม
ให้เกิดความ balance
คุณจิ๊บฮะหลังจากชีวิตเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยหันมาทำบุญเนี่ยทำอะไรบ้างฮะ
ครับผม ก็ จริงๆแล้วก็คือทุกอย่างที่เป็นบุญน่ะ ตอนนั้นทราบที่ฟังเสียงนะคือถ้าเราไม่มีเงินเราก็ต้องใช้แรง
ครับ
เงินไม่มีใช้แรงเงินมีก็ใช้เงินแล้วแต่ ก็ทุกอย่างฮะ ทำกับข้าวกับแฟนไปให้สุนัขจรจัดหรือว่าเจอตู้ตามห้างสรรพสินค้าอะไรก็หยอดไป
อืม
ปัจจุบันก็เริ่มไป สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า นี่ว่าแพลนจะไป ที่คนเป็นเอดส์นะครับวัดพระบาทน้ำพุ
อ๋อค่ะ
คือไปดูแล้ว
ครับ
คือคนเราไม่ค่อยตระหนักว่าแบบผมเดินผ่านคนแก่ที่ผิวหน้าเหี่ยวย่นมากๆเดินผ่านเขาแค่ชั่วไม่กี่วินาทีมองโหทำไมรูปร่างหน้าตาอักลี่อย่างนี้ใช่ไหมผิวเผลแต่เขาต้องอยู่กับชีวิตนั้นเป็น
อืม
ไม่รู้กี่ปีแล้ววันหนึ่งเราต้องไปจุดนั้น
ครับ
แน่ๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเรายอมรับซะว่ามันจะถึง
อืม
นอกจากตายเร็วนะฮะอันนั้นก็เป็นโชคดีถ้า แต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องมาอยู่จุดนั้นเราต้องยอมรับทุกอย่างไม่ว่าจะไปเห็นคนเป็นโรคเอดส์เด็กที่กำลังจะโตมาแต่ไม่รู้ว่าอนาคตตัวเองจะเป็นยังไง ทุกอย่างก็เป็นบุญหมดเลย
อืม
ไม่ว่าเมื่อก่อนมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนนั้นไม่ค่อยมีตังค์ดูในบิลบอร์ดตรงทางด่วน
ฮะ
จะมีงานแบบตักบาตรพระ 2,000 กว่ารูป
ฮะ
โหเรามองโหตักบาตรพระ 2,000 กว่ารูปเนอะ บุญจะขนาดไหน ทุกคนจะ คือเหมือนตักทีเดียวได้ 2,000 เบิ้ล 2,000 คูณ 2,000 อ่ะ
ครับ
ผมว่าผมต้องไปไงที่ผมยอมลงทุนไม่นอนเลยแต่ปรากฏไปก็ ไม่มีตังค์ที่จะไปซื้อของแห้งเพราะช่วงนั้นอยู่ในช่วง เข้าพรรษา
ครับ
ก็ไปถึงที่งานวันตี 5ก็ไปบอกกับเจ้าพนักงานของงานเขาพี่ครับผม เรียกใช้ผมได้ทำทุกอย่างไม่มีตังค์แต่ว่าอยากได้บุญเขาก็งง
ฮะ
<laughs> มาจากไหนเขาก็เลยให้ไป
ค่ะ
รับของจากบาตรพระพอญาติโยมตักของลงบาตรพระเราเอาของเนี้ยมาใส่ถุงเพราะทุกอย่างที่ญาติโยมทำเนี่ยเขาจะไปให้วัด
อืม อืม
ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงนั้น เราก็ทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้
อ๋อ
3-4 ชั่วโมงอยู่ตรงนั้นแล้วก็กลับมาด้วยความอิ่มบุญอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ หลังจากที่ได้ยินเสียงนั้นแล้วก็ตกลงกันไว้ว่าอีก3เดือนเขาจะพิพากษาใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เนี่ยนะคะแต่พี่จิ๊บเนี่ยเปลี่ยนตัวเองในช่วง3 เดือนนั้น
ครับผม ครับ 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 ครับ
พอใกล้ๆจะถึงครบกำหนดน่ะรู้สึกยังไงคะ
ครับ ก็แบบเอาแล้ว <laughs> คือ เราดูปฏิทินตามวันออกพรรษา พอเข้าใจว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นช่วงนั้นอะช่วงเข้าพรรษาเขาคงไม่ทำอะไรใช่ป่ะ
โอ้โห
มันประจวบพอดีกันเลยพอออกพรรษาปุ๊บผมก็แบบเอาแล้วเอาไงดีเนี่ยแต่แบบก็นึกอยู่ในใจนะคือไม่ได้ยินเสียงแล้วแต่พยายามพูดในใจให้เขาได้ยินแบบ
ลองทางไว้กัน
ผมมีประโยชน์แล้วนะ คือทุกวันเนี่ยมีประโยชน์แล้วนะให้ทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของบุญเรื่องของความดีผมทำทุกอย่าง เอาผมไปเนี่ย มันประโยชน์มันจะหายไปส่วนหนึ่ง
เจรจาต่อด้วย
<laughs> ปล่อยผมอยู่เถิด <laughs> แล้วผมจะทำทุกอย่าง ไปจนตายอ่ะให้มันเป็นเรื่องที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ฮะ
ถ้าทำดีพอถ้าเราตายไปเราก็จะได้ไปอยู่ในที่ดีความเชื่อถ้าเรายังไม่ตายเราก็ทำให้คนอื่นดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือแบบผมเป็นคนมีประโยชน์อ่ะ
ฮะ
แล้วพอถึงวันนั้นเลยอะคะ
เสียวนี่ฮะแบบ <laughs> เหมือนก็นั่งอยู่บ้านแบบนั่งสมาธิโอ้ <laughs> สวดมนต์ <laughs> แต่พอผ่านมันไม่เกิดอะไรขึ้นไม่ได้ยินเสียงไม่มีก็ไม่
มีอะไรไหม ก็ผ่านไปเฉยๆเหมือนกับแต่ละวันของเราปกติ
ก็ผ่านไปเฉยๆ ใช่แต่ก็คิดอีกอ๋อท่านลองใจ ใช่ไหม <laughs> แบบเดี๋ยวดูไม่3 เดือนแบบจบปุ๊บกลับไปเหมือนเดิมก็เลยทำยาวปีใหม่ก็เข้าวัดอะไรก็เอะอะก็วัดวัดวัดอย่างเดียวฮะตอนนี้
ค่ะเดี๋ยวตกลงที่ทำมาทั้งหมดที่เปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เพราะกลัวตายหรือเปล่าคะ
มันเริ่มจากความขี้ขลาดและกลัวตาย หลังจากนั้นเนี่ยเริ่มมาเข้าใจสัจธรรม เริ่มเข้าใจว่า
ฮะ
ถ้าเราไม่ทำอ่ะ มันก็ คือเหมือนคำสั่งสอนที่เราเคยได้ยินนะฮะจากพระหรือจากอาวุโสต่างๆที่บอกว่าบางครั้งเนี่ยถ้ามันมืดอยู่เราเป็นเทียนแค่เล่มเดียวมันก็ยังพอมีความสว่างเกิดขึ้นถูกไหมแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนถ้ามองย้อนกลับมาที่ตัวจิ๊บแล้วเนี่ยและจิ๊บเป็นอย่างเงี้ยมันต้องเกิดอะไรขึ้นน่ะ ที่ทำให้จิ๊บเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ที่
อืม
มันต้องเป็นเรื่องมหัศจรรย์สักอย่างแล้วถ้ามันมีจริงอ่ะ แล้วเราทำอะไรกันอยู่เข้าใจไหมฮะ
อืม
ฮะ
คือสมมุติว่าผมหาเงินได้1,000 ล้านแล้วผมมีชีวิตได้เป็น200 ปีผมโอเคนะ ยังไงก็ไม่เกิน100หาไปแทบตายก็ไม่เกิน100คือ มันเลยกลับมามองคิดว่าแค่พอดีก็พอ
อืม
มากไปกว่านั้นถ้าบางคนมีโอกาสมี โชคลาภได้อะไรมากไปกว่าชีวิตมนุษย์คนหนึ่งอ่ะก็ให้คนอื่นบ้างเหอะ
แล้วความสุขช่วงที่ตอนนั้นกำลังพีคสุดๆยังไม่รู้สึกว่ามันเป็นการทำไม่ดีนะฮะ
ครับผม ครับ
กับความสุขตอนนี้นี่มันต่างกันยังไงบ้าง
ครับ คือความสุขที่แท้จริงเพื่อนผมเคยถามเหมือนกัน ว่าไอ้สิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยมันเหมือนดูแล้วเหมือนเป็นการหลอกตัวเอง ว่าเนี่ยคือมีความสุขนี่คือความสุขนี่คือสิ่งที่มึงหลอกตัวเอง แบบไม่มีตังไงเลยต้องเข้าใจถึงสัจธรรมใช่ไหมเงินไม่มีก็เลยต้องประหยัดอะไรเงี้ย
อืม
คือณตรงเนี้ยตอนนี้งานก็เริ่มมี เงินก็อยู่ได้แล้วอะ แต่ความสุขที่แท้จริงของมนุษย์คือ วันที่เรารู้ว่าตัวเราเนี่ยปลอดภัย นั่นคือความสุขความสุขที่รู้ว่า มันปลอดภัยทั้งจิตวิญญาณทั้งร่างกายเราถามหน่อยไม่ได้ไปเมาขับเราก็ไม่เกิดอุบัติเหตุใช่ไหมฮะไม่ออกไป
ครับ
ไม่มีกิ๊กก็จะต้องไม่ต้องมีปัญหาเรื่องความรัก กตัญญูกับพ่อแม่มันก็เป็นเรื่องที่ดีคือถ้าเราทำตัวดีเนี่ยมันปลอดภัยอยู่แล้วอะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกผิดมาตลอดแบบเมื่อก่อนพูดเรื่องกิ๊กเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นการส่งเสริม
ครับ
คือถ้ามองทางพุทธศาสนามีกิ๊กนี่ตกนรกแล้วนะ ท่านววชิรเวทีบอกว่าการแค่คิดจะมีกิ๊กเนี่ยคือเอาขาข้างหนึ่งไปอยู่ตรงฝั่งนรกแล้วรอยกอีกข้างหนึ่งแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นทุกคนที่ดูอยู่นะฮะเลิกมีกิ๊กซะผมพูดตรงนี้เลยจริงๆเลิก ครับผม ครับ
ไม่งั้นเนี่ยคือโชคดีได้เจอประสบการณ์ตรงนะเนี่ย
ตรงนรก โอ้โห โอ้โหจริงๆไม่มีทางผมกลัวเกินไปที่จะไปอยู่จุดนั้นแล้ว
กลัวจะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมไหมคะ
กลัวเกินไป เพราะว่ายิ่งเรารู้ว่ามีจริงอ่ะ กลัวกว่าอย่างอื่นอีกเนาะเพราะเราไม่มองไม่เห็นเขาอ่ะ
ใช่ความรู้สึกอย่างนี้เหมือนกับว่ามีคนจับตาดูเราอยู่เลยนะ
เขามา ตลอดเวลาตลอดเวลาจดหมดเลยทำอะไรจริงๆผมจะบอกให้
ค่ะ
คือผมว่าคนเราเนี่ยมัน ถ้าฟังอย่างนี้มันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันถูกจดไว้ในบัญชีหมดแล้วอะ
ถูกต้องฮะมีบัญชีหมดเลยมีปัญหาเรื่องความรักบ่อยไหมฮะหน้าตาหล่อ คือ
มีอะไรที่ภรรยาไม่ทราบไหมคะคุณณัฐวุฒิ
เดี๋ยวคุยหลังกล้องแล้วกัน
เสียงที่ยินส่วนใหญ่เป็นเสียงภรรยา ฉันจำได้หมดนะ
โอ้ยเดี๋ยว เขาทวงหมดเขาทวงหมดเชื่อผมเขาทวงหมด
มาจนถึงณวันนี้เคยมีความคิดที่อยากกลับมาเกิดเป็นตัวเองอีกสักครั้งไหมคะ
ครับผม ไม่แล้วฮะคือแบบตอนนี้ผมพูดเหมือนเพ้อเจ้อนะแต่ว่า อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวที่เกิดขึ้นกับตัวผมคนเดียวไม่เกี่ยวคนอื่นคือไม่อยากเกิดแล้ว ถ้าขอได้ ขอไม่เกิดอีกแล้วคือในความเชื่อในปัจจุบันที่ศึกษาเนี่ย ตอนนี้ไปศึกษาแบบศาสนาพุทธนี่แหละแต่ว่า หลายแง่มุมคือพุทธของเราก็เป็นอยู่ในวัดอีกพุทธหนึ่งของจีนมีชื่อว่าอนุตตรธรรมก็ไปศึกษาเขาคือเอาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วของธรรมะเข้าหัวฮะแล้วก็ เข้าใจว่า โลกมนุษย์มันคือทุกข์ แล้วจริงๆมันใช่เราอยู่ทุกวันเนี่ยเราตื่นมาเราก็ทุกข์แล้วเรานอนเราก็ทุกข์
ครับ
ปัจจุบันตื่นมาปวดหลังก็ทุกข์แล้วเอะอะเอะอะเอะอะทุกข์หมดเลย แล้วเขาบอกมันมีอยู่ที่หนึ่งอะที่อยู่แล้วไม่มีทุกข์เลย แล้วจะไม่มีทุกข์ตลอดกาล ก็คือที่ที่ผมอยากไปอยู่ก็คือการที่ไม่ต้องเกิดอีกต่อไปการที่เราไม่ต้องมีร่างกายอีกต่อไปแต่ก็เป็นความเชื่อลึกๆนะถ้ามีไปได้ก็ เมตตาด้วยครับจะไปแล้ว <laughs> ครับผม
นิพพาน
ใช่ฮะหลายๆคนคิดว่ามัน คือฟังแล้วมันเพ้อเจ้อไงมันเป็นที่ของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราแต่ถ้าผม ต้องทำอะไรเพื่อให้ถึงจุดนั้นอะ ผมก็อยากจะทำแต่ปัจจุบันก็แบบเข้าใจไหมภาระก็มีอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆไม่อยากเกิด
เกิดมาหลอกกับโดมก็ไม่เอาแล้ว
โดมมีความสุขปะล่ะ
นี่ <laughs> ต้องไปถามโดม
โดมก็ทุกข์เหมือนกันนะ ครับผม
วันนี้ที่เราคุยกับพี่จิ๊บฉันค่อนข้างจะแปลกตาด้วยแปลกใจด้วยนะคะคุณผู้ชมคือได้ยินจุดเปลี่ยนของพี่จิ๊บมาก่อนหน้านี้แล้วก็เห็นลุคในอีกลุคนึงที่มากกว่านี้
ครับผม ครับ
นะคะแต่พอวันนี้มานั่งคุยเราไม่คิดว่าเราจะได้ยิน
ฮะ
เสียงลักษณะทุ้มต่ำหรือว่าวิธีการคิดแบบนี้จากผู้ชายที่เคยเป็นอีกแบบหนึ่งมาแต่ว่า
ครับ ครับ
โจทย์คือว่าเอ๊ะตกลงแล้วที่ทำเนี่ยกลัวตายหรือเปล่าดิฉันว่ามันไม่ได้มันควรจะมองข้ามไปแล้วนะคะ
ครับ
ฮะ
คืออาจจะมาจากความกลัวแต่กลั
เริ่มจากนั้นใช่ครับ
วที่ว่า เราจะไม่ทำความดีกลัวที่ว่าเราจะไม่เหลือเวลาที่จะทำอะไรอย่างที่เราอยากจะทำเ
ถูกต้องครับใช่ครับ
ฮะ
พราะว่าอย่างที่พี่จิ๊บจะเน้นหลายครั้งมากว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปเมื่อไหร่
ครับผม
ที่
ครับ
ใช่ครับ
วางแผนไว้ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
ครับใช่ครับ
ครับกับชีวิตคุณจิ๊บที่เปลี่ยนไปเนี่ยจาก
ครับผม
แล้วกลับมาดีด้วยเรื่องที่อาจจะถือเป็นเรื่องเหลือเชื่อหรือเรื่องเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ครับ
คือเราก็คุยกันหนักเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมว่าเราจะเอาตรงนี้ออกมาแสดงอย่างไรแต่ในความคิดของรายการเรานะครับรวมทั้งผมเองด้วยเนี่ย
ครับ
สิ่งอันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องวิจารณญาณส่วนบุคคลนะครับแต่สิ่งที่คุณจิ๊บบอกมาตลอดก็คือว่าที่เปลี่ยนได้เนี่ยกลับมาทำดีเนี่ย ทำบุญล้วนๆนะครับไม่ว่าจะมาจากสาเหตุนั้นจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ย
ครับ
วันนี้ผมคิดว่ารายการเรา ผมคิดว่าไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าเมื่อกลับมาแล้วทำดีเนี่ยกลายเป็นประโยชน์กับชีวิต
ครับผม
ล้วนๆเลย
ต้องครับ แล้วเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วย
ใช่
ครับ
ตรงนี้สำคัญที่สุดฮะการที่เข้าใจสัจธรรมตอนขั้นแรกคือเพื่อตัวเรา ขั้นสองคือช่วยคนอื่นด้วย
ฮะ
ช่วยให้เข้าใจเหมือนเราเพื่อที่เขาจะไปต่อยอดกับคนอื่น ลองคิดดูถ้าทุกคนทำดีกันหมดเลยอ่ะ
ครับ
ผมว่าไม่ต้องมีพรรคมีอะไรนะ
อันนี้หรือเปล่าคะที่เขาเรียกการเมืองใหม่
ทุกคน <laughs> ทุกคนก็จะช่วยกันนะฮะคือปัญหาของเรามี
ใช่
ค่ะ
เยอะอ่ะ
คือถ้าท่านผู้ชมดูอยู่วันนี้แล้ว
ครับผม
เริ่มกลัวขึ้นมาตังหงิดตังหงิดเหมือนกันเนี่ยอย่างเป็นที่ผมจะเริ่มรู้สึกอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับผม
เราก็รู้สึกว่าเราต้องทำดีเร็วขึ้นแล้วล่ะ
จริงๆนะ
มรณานุสติเนี่ยเราฟังกันบ่อยๆนะ
ใช่ไหมฮะ
แต่ถ้าไม่เจอกับตัวจริงจังๆแบบนี้เนี่ยบางทีเราไม่ทันคิดเหมือนกัน
ไม่รู้หรอก ใช่ ครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นแง่มุมไหนก็แล้วแต่นะคะต้องขอบคุณสำหรับความตั้งใจดีของพี่จิ๊บด้วยที่วัน
นะ
ครับผม
นี้ที่มาเล่าให้พวกเราในรายการเจาะใจฟังนะคะวันนี้รายการเจาะใจขอบคุณคุณจิ๊บอติการหนุนภักดีค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ